สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss GeneralManager บริษัท Pretty Gloss Thailand จำกัด วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องน้ำยาติดบนพื้นผิวนะครับ หลายๆท่านคงเจอปัญหานี้ มาดูกันครับว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง 1. เคลียร์นิ่ม เคลียร์นิ่มจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำยาติดนะครับ ส่วนเคลียร์แข็งไม่ค่อยเจอ 2. Contaminate หรือสิ่งสกปรกปนเปื้อนอยู่บนพื้นผิวรถ แน่นอนครับการลูบดินน้ำมันอาจจะออกไม่หมด จึงทำให้เวลาเราขัดเนี่ยสิ่งสกปรกมันลงไปติดบนชิ้นงาน 3. ความร้อน ความร้อนเกิดขึ้นจากการใช้รอบที่สูงมากเกินไป และความร้อนที่เกิดจากการขัด outdoor จะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยไม่ได้ดีเท่าห้องปรับอากาศ ทีนี้เรามาดูการแก้ไขนะครับ หลังจากที่เรา pre-test จนหาการ move เครื่องหารอบเครื่องได้แล้ว เมื่อเราขัดจบ part อย่าเพิ่งปิดเครื่องนะครับ ให้ลดรอบมาที่เบอร์1แล้วทำการเกลี่ยน้ำยาจนเริ่มเห็นว่าตัวน้ำยาเนี่ยมีความชื้นหรือเริ่มแบบเปียกๆค่อยทำการปิดเครื่องแล้วยกครับ จากนั้นเช็ดออก วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้และได้ผลดีที่สุดครับ ในการใช้รอบเครื่องเบอร์1นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำยาเข้าไป ใช้น้ำยาที่มีอยู่ในแพดนะครับ ส่วนถ้าไปเจอการติดของน้ำยาบนรถเคลียร์แข็ง ติดขั้นตอนไหนก็ใช้ใบขัด step นั้นเข้าไปเกลี่ยน้ำยาได้เลย ติดที่ step ขนแกะก็ใช้ขนแกะครับ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำยานะครับ เข้าไปขัดเกลี่ยจนเขาเกิดความชื้นขึ้นมานิดนึงประมาณ 2 รอบครับ ซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงเหมือนเกลี่ยน้ำยาครับ แล้วก็ทำการเช็ดออกได้เลย ติด step ไหนใช้ step นั้นเข้าไปจัดการตัวเขาครับ ทีนี้ก็จะมาดูการแก้ปัญหานะครับ เมื่อน้ำยาติดเรียบร้อยก็ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะใช้รอบเครื่องเบอร์1โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำยานะครับ เข้าไปจัดการ วันนี้อาจจะมีเสียงคลื่นลมที่แรงนิดนึงนะครับ น้ำยาไม่ต้องเติมเข้าไปนะครับ น้ำยาเมื่อไหร่ที่มันติดก็ควรที่จะลดน้ำยาลงครับ step นี้ใช้ได้กับการขัดเดนิมนะครับ เดนิมเมื่อไหร่ที่เราใช้น้ำยาสีเม็ดถั่วแล้วมันติดกับเคลียร์นิ่มให้ลดน้ำยาลงครับ บางคันนี่ผมเคยลบผิวส้มเนี่ยต้องใช้น้ำยาแค่1เม็ดถั่วนะครับ เหนียวมากๆ ยิ่งเราเติมน้ำยาเข้าไปเยอะก็จะยิ่งติดนะครับ พอติดแล้วอาจจะทำให้การขัดเนี่ย control เครื่องได้ลำบากครับ มาดูกัน ก็ไม่ต้องเติมน้ำยานะครับ ใช้น้ำยาที่มีอยู่นะครับทำการเกลี่ยซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ความเร็วประมาณนี้ได้เลยนะครับ เกลี่ยไปเรื่อยๆตามพื้นที่ที่เราขัดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็ทำการเช็ดออกครับ เช็ดออกดูนะครับ หากออกไม่หมดเราจะขัดซ้ำเข้าไปก็ได้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดนะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงครับ นี่เลยครับ ตรงไหนที่ยังติดอยู่ เพราะถ้าหากเราไปฝืนถูออกแรงๆ เราอาจจะได้รอยเพิ่มขึ้นมาสำหรับรถที่มีเคลียร์นิ่มนะครับ ยิ่งถ้านิ่มเหนียวแล้วเป็น sticky paint เนี่ย โอ้โห บอกได้เลยว่าเราจบงานลำบากมาก ฉะนั้นผ้าที่ผมใช้ในวันนี้ ถ้าเป็นรถเคลียร์นิ่ม ผมจะใช้ผ้าใหม่นะครับ ผ้าที่ยังไม่เคยใช้งานมาเลยนะครับ ผมใช้ผ้าใหม่เลย จะเป็นวิธีที่ช่วย save การขัดนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแล้ว คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ